อ้าวเด็กคนนี้ชอบ KODOMO ใช่ไหมลูก <laughs> เดี๋ยวสิ
ไว้ไหนดี ไม่มันไม่ชัดอ่ะ
ฮะ นี่เขาชอบโลโก้ KODOMO ตุ๊กตา ไหนลูก <laughs> ไม่รู้ คุยกันรู้เรื่องเหรอลูกฮะ ไหน อ่ะอุ้มอุ้มให้ลูกอุ้ม
อ่ะอุ้มอุ้มอุ้ม เจ้าวะ เจ้าวะ
ไหน อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาลูก
อ่ะ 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 KODOMO อ่ะหนูนะ KODOMO อ่ะ มัมซะเลยมัมไปแล้วมัมไปแล้ว อ่ะ
เดี๋ยวเลย
ใจเอ๋ ใจเอ๋ ว่าไง
เลิกละ